อุตสาหกรรมนะครับ ในส่วนของ ปลายภาคนะครับ exponential function นะครับ วิดีโอนี้ทัศน์นี้นะครับ ใช้ประกอบการเรียนเท่านั้นไม่ใช่เพื่อการค้า ครับ ในส่วนปลายภาคคณิตศาสตร์อุตสาหกรรมที่เราจะเรียนจะสอบกันในระบบทวิภาคีนะครับ ประกอบด้วย นะครับหน่วยที่ หนึ่ง บทที่ สอง นะครับ ฟังก์ชันเลขชี้กำลังหรือ exponential ฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ซึ่งอยู่ในหนังสือหน้าหนึ่งสามสามถึงหนึ่งห้าสามนะครับ หน่วยที่ สาม บทที่ สอง ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ในหนังสือหน้า หนึ่งห้าห้าถึงหนึ่งแปดสอง นะครับ ครับเรามาดูเรื่องของฟังก์ชัน exponential และ log นะครับ จะมีอะไรบ้าง จะมีเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ นะเลขยกกำลังประกอบด้วยอะไรบ้าง ฐานเลขชี้กำลังใช่ไหมฟังก์ชัน exponential เป็นยังไง จะต่างกับเลขยกกำลังธรรมดาหรือไม่นะครับ สมการ exponential เป็นอย่างไรนะครับ ฟังก์ชัน logarithm แล้วก็สมการ logarithm นะครับ ในส่วนของ ฟังก์ชัน log กับสมการ log ก็จะกล่าวอีกในวิดีโอหนึ่งนะครับ ระบบพิกัดฉากนะครับนักศึกษามาเรียนรู้ตรงนี้ก่อน ระบบพิกัดฉากสองมิตินะครับ ประกอบด้วยแกน x และแกน y นะครับ แกน x เป็นแนวนอน แกน y เป็นแนวดิ่งนะครับ ซึ่งมันตัดกันที่จุดศูนย์พอดีนะครับนะดังนั้นนะนะตัดกันที่จุดศูนย์พอดี ทีนี้ในส่วนที่ในแกน y ถ้าสูงกว่านะหรือเหนือกว่าศูนย์ขึ้นไปจะเป็นบวกนะฮะในส่วนของแกน y ถ้าต่ำกว่าศูนย์นะลงมานะครับ ก็จะติดลบนะ ไปเรื่อยๆนะครับ นะจะมีลักษณะคล้ายๆเทอร์โมมิเตอร์นะฮะในส่วนของแกน x นะครับในแนวนอนนะครับ เลขศูนย์ถ้าไปทางขวาจะเป็นบวกนะฮะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆ ในขณะที่ในส่วนของแกน x ถ้าจากศูนย์นะฮะหรือจุด origin ถ้าไปทางซ้ายก็จะติดลบไปเรื่อยๆนะครับนะเขาเรียกว่า x y plane นะครับ ระบบพิกัดฉากนะครับ ประกอบด้วยสองแกนนะแกนแนวนอนคือแนวนอนคือแกน x แกนแนวตั้งคือแกน y นะครับ จุดตัดกันของแกน สองแกนเรียกว่าจุดกำเนิด origin นะครับนะ ที่นะ จุดที่อยู่บนระบบพิกัดฉากสองมิตินะครับนะ A B ใดๆนะครับ จะเป็นลักษณะวงเล็บมนและคั่นด้วยคอมมา A B จะเป็นตัวเลขใดๆนะครับ ประกอบด้วยสอง นะ ประกอบด้วยวงเล็บสองวงเล็บวงเล็บเปิดวงเล็บปิดและคั่นด้วยคอมมานะครับ ค่าแรกนะครับทางซ้ายมือคือค่าในแกน x นะ ค่าที่ทางขวามือคือค่าแกน y นะครับ แกน x คือแนวดิ่งเออแกนแกน x คือแนวนอนแกน y คือแนวดิ่งนะครับแกน x แนวนอนแกน y แนวดิ่ง นะครับลักษณะนี้นั่นเองสมมติว่าเราได้พิกัด a b นะครับ หมายความว่า นะมันไกลจาก origin มานะจุดจุดจุดตัด origin เนี่ย a หน่วยในแนวแกน x และ b หน่วยในแนวแกน y นะครับโอเคนะครับ ลักษณะการพอดจุดก็เป็นลักษณะนี้ในพิกัดฉากสองมิตินะครับ ลักษณะจะเห็นว่าจากจากจุดนี้นะครับนะ ค่า p จะ มีลักษณะเป็นบวกทั้งคู่เลยนะครับเพราะอยู่ในแดนบวกทั้งคู่เลยนะ สอง ห้า ทีนี้ในในส่วนนี้ทางขวาขวาบนจะเรียกว่านะครับขวาบนจะเรียกว่า จตุรภาคหนึ่งนะครับหรือควอดแดนที่หนึ่ง ถัดมานะฮะเวลาจะนับจตุรภาคจะนับจาก นะลักษณะเป็น ทวนเข็มนาฬิกานะครับนะทวนเข็มนาฬิกาจตุรภาคที่สองคือ Q นะฮะ Q เนี่ยจะเห็นได้ว่าสังเกตจุดที่พอตเนี่ยจะเห็นได้ว่าค่า x จะเป็นลบค่า y ยังเป็นเป็นบวกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในจตุรภาคที่สามนะครับ r จุด r นะครับจะเห็นได้ว่านะครับค่า x และ y จะเป็นลบหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยจตุรภาคที่สามกับจตุรภาคที่หนึ่งเนี่ยนะ เครื่องหมายจะตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ ถัดมาเป็นจตุรภาคที่สี่หรือควอดแดนสี่นะครับ นะ ค่า x จะเป็นบวกแน่นอนเพราะมันอยู่ฝั่งขวาของ x ค่า y จะเป็นลบเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างของจุด origin นะครับ นะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพิจารณาจุด เครื่องหมายบวกลบของคู่ลำดับควอดแดนที่หนึ่งหรือจตุรภาคที่หนึ่งนะครับ ควอดแดนที่หนึ่งจะเป็นบวกทั้งคู่ควอดแดนที่สองนะการนับจะเป็นนับแบบ นะทวนเข็มนาฬิกานะ ควอดแดนที่สองหรือจตุรภาคที่สองก็จะเป็นลบกับบวกจตุรภาคที่สามก็จะเป็นลบทั้งลบลบทั้งคู่เลยซึ่งเครื่องหมาย จตุรภาคที่หนึ่งกับสามจะตรงข้ามกันนะครับเช่นเดียวกันจตุรภาคที่สองกับสี่ก็จะตรงข้ามกันเช่นกันนะครับนะ ครับมาดูเรื่องของเลขยกกำลังว่ามันเป็นไงบ้างเลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังถ้า a เป็นจำนวนจริงนะครับ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกจะได้ว่านะครับ a ยกกำลัง n เนี่ยนะครับ มันคือ a ที่คูณกันนะครับ n ตัวนะฮะ n ตัวคูณกัน n ตัวนะครับดังนั้นไอ้เจ้าการยกกำลังเนี่ยก็คือการที่ นะ a เนี่ยมันคูณกัน n ตัวนะครับ โดยที่ a เนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะ นะ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ จากบทนิยามนะครับ นะ a กำลัง n เราจะเรียกว่าเลขยกกำลังทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเลขยกกำลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานนะไอ้ตัว a นี่ก็เรียกว่าฐานนะ เรียกฐานของเลขยกกำลังนะครับและในส่วนของ n นะฮะ ในส่วนของ n เนี่ย จะเรียกว่านะครับ เลขชี้กำลังเห็นไหมครับนะศัพท์ต่างๆเนี่ยมันใช้ต่างกันนะครับนะ ดังนั้นเลขยกกำลังเนี่ยหมายถึงทั้งหมดเลยนะ ส่วนฐานถ้าแยกออกมาเป็นส่วนส่วนฐานเนี่ยนะฐานของเลขยกกำลังแล้วเจ้า n เนี่ยจะเป็นเลขชี้กำลังนะเลขชี้กำลัง ทีนี้ทฤษฎีของเลข นะยกกำลังมีอะไรบ้างนะครับถ้า a b เป็นคู่ลำดับของจำนวนจริงนะ เป็นเป็นจำนวนจริงนะเป็นสมาชิกนะเป็นของจำนวนจริงที่ไม่ไม่รวมศูนย์นะฮะไม่นับศูนย์หมายความว่า a กับ b ต้องไม่เป็นศูนย์นะ a กับ b ต้องไม่เป็นศูนย์ a กับ b ก็จะเป็นฐานนั่นเองนะครับ m กับ n เป็นจำนวนเต็มนะ ซึ่งจริงๆแล้วควรจะไม่นับศูนย์นะอันนี้จะพลาดนิดหนึ่งนะ A M คูณ A N หมายความว่านะเรามาดูที่ทฤษฎีแต่ละอันนะเปิดให้หมดก่อน A M คูณ A N นะครับหมายความว่าฐานเหมือนกันให้เอากำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันให้เอาเอาเลขชี้กำลัง นะเลขชี้กำลังมาบวกกัน ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังนะมาบวกกันได้เลยคูณฐานเหมือนกันคูณกันนะฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันฐานเหมือนกันหารกันนะฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะเลขชี้กำลังมาลบกันเลขชี้กำลังที่อยู่ใต้ดินก็จะติดลบนะฮะ เอ่ออันนี้หมายความว่าอะไรถ้าเลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังยกกำลังซ้อน ให้นำเลขชี้กำลังเนี่ยมาคูณกันได้เลยนะให้นำเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลยนะ ทีนี้ในกรณีข้อสี่จะเป็นฐานต่างกันนะฐานต่างกันยกกำลังเดียวกัน ฐานต่างกันยกกำลังเดียวกันให้นำเลขชี้กำลังมาแจกอ่านะในแต่ละฐานนะครับนะ ฐานต่างกันหารกันนะ ฐานต่างกันหารกันยกกำลังเดียวกันอันนี้เขาเรียกว่าฐานต่างกันนะ ฐานต่างกัน นะ ฐานต่างกัน หารกันยกกำลังเดียวกันจะนำยกกำลังนั้นนะมาแจกได้นะแล้วก็ฐานยกกำลังศูนย์โดยที่ฐานต้องไม่เป็นศูนย์นะ จะได้หนึ่งนะครับ หกคือนะ ฐานเลขชี้กำลังติดลบถ้าอยากให้เลขชี้กำลังเป็นบวกแล้วก็ก็กลับเศษเป็นส่วนนะ หรือจะเรียกว่าอยู่มันอยู่ใต้ดินนะนะ เจ็ดนะ a ยกกำลังศูนย์นะ ได้หนึ่งนะหรือนะ a ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งโดยที่ a ต้องไม่เป็นศูนย์นะ ต่อมาทฤษฎีอีกอันหนึ่งคือฐานเหมือนกันนะ เลขชี้กำลังเท่ากันแล้วฐานเหมือนกันด้วยแล้วก็จะได้ว่าเลยครับเลข เลขยกกำลังนะเลขยกกำลังถ้าฐานถ้าเท่ากันเลขยกกำลังถ้าเท่ากันแล้วก็โดยที่ฐานเหมือนกันจะได้ว่าเลขตัวชี้กำลังนะตัวชี้กำลังจะเท่ากันนะฮะ จับกำลังมาเท่ากันนะ อันนี้เป็นประโยชน์ในการแก้สมการนะครับทีนี้มันดูเรื่องของฟังก์ชันนิดนึงอะไรบ้างที่เป็นฟังก์ชันความสัมพันธ์คืออะไรความสัมพันธ์คือคู่ลำดับนะความสัมพันธ์คือคู่ลำดับนะ อันนี้ก็ อาร์ หนึ่ง ก็เกิดจากอะไรครับนะคู่ลำดับ เขาอาจจะกำหนดเป็นเซตมาให้นะศูนย์ถึงสี่นะครับก็สร้างคู่ลำดับมานะ อาร์ สอง เหมือนกันนะฮะนะสามารถกำหนดเป็นช่วงมาได้หรือกำหนดเป็นจำนวนจริงก็ได้นะ นี่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์คู่ลำดับนะ นะครับแผนภาพแสดงการจับคู่ระหว่างสมาชิกของโดเมนกับสมาชิกของ range โดเมนคือนะ เซตแรกนะที่กลมเนี่ยเนี่ยกลมๆโค้งแรก range ตัวนี้ range นะครับ นะ อันนี้อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งนะครับนะ โดเมนคือเนี่ยที่เป็นเอ่อ นะวงไข่ทางด้านซ้าย range นะครับคือด้านขวา นะ โดเมนคืออะไรโดเมนก็คือนะ เป็นเซตแรกนั่นเองหรือคู่ลำดับนะ คือค่า x นั่นเองนะค่า x ก็คือที่ค่าที่อยู่ทางซ้ายมือนะจะเรียกเป็นโดเมนหมดเลยนะมาพอตนะ อาร์ หนึ่ง เห็นไหมฮะ อาร์ หนึ่ง ก็เอามาจากเซตเซตตัวเอ่อข้างบนเซตคู่ลำดับเขาเรียกเซตคู่ลำดับนะครับมันจะมีสมาชิกอะไรบ้างศูนย์ หนึ่งใช่ไหมและสองเท่านั้นใช่ไหมฮะ จากนั้นในใน R อาร์ หนึ่ง นะถ้าเอา นะค่า y มาใส่ในเป็นเป็นแยกเป็นเป็นเป็นเซต นี่เป็นเซตเอ่อนะของ range นะ range r ก็จะได้หนึ่งใช่ไหมครับสองนะครับสาม หนึ่งมันซ้ำใช่ไหมแล้วก็สี่ใช่ไหมครับมันก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเขาก็สร้างการโยงออกมาปั๊บ นะ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมัน สร้างการโยงทำไมเพื่อจะดูว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือไม่นะการที่เป็นฟังก์ชันหรือไม่เนี่ยมันจะไม่ไม่มีคุณสมบัตินี้หนึ่งแล้วแยกไป สองทาง คือคู่เอ่อจากโดเมนเนี่ยแล้วแยกไปสองทางเนี่ยถือว่าไม่เป็นนะไม่เป็น นะครับนักศึกษาลองคิดดูนะท่านนักศึกษามีจดหมายในฉบับ นะจะใส่สองตู้จดหมายได้ไหมไม่ได้นะฮะถูกต้องไหม โอเคไหมจดหมายในฉบับจะใส่ ในสองตู้จดหมายไม่ได้ต้องฉีกฉีกจดหมายครึ่งหนึ่งเหรอไม่ได้นะ แล้ว อาร์ สองก็เช่นเดียวกันนะมาสร้าง ลักษณะการโยง นะจับคู่นะการโยงจับคู่เป็นคู่ลำดับเนี่ยนะมันจะมีนะ มีไหม one to many เป็นฟังก์ชันเพราะว่าไม่มีไม่มี one to many ดังนั้น อาร์ สอง จะเป็นฟังก์ชัน ดังนั้นครับความสัมพันธ์คู่ลำดับเนี่ย ในระบบพิกัดฉากเนี่ยไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะเป็นฟังก์ชัน มันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ทำไมครับนะไม่มีลักษณะของ one to many one to many หมายถึงว่าหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งคู่ลำเอ่อนะ ตัวเลขหนึ่งตัวเนี่ย ไปจับคู่ กับเลงนะครับที่มากกว่าสองค่าหรือเทียบง่ายๆว่าถ้าถ้าสมมุติว่าศูนย์นี่เป็นจดหมายหนึ่งฉบับ จะไปนะแจกในสองตู้จดหมายได้ไหมต้องฉีกจดหมายทิ้งอันนี้ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะครับนะหรือนะมีผู้หญิงหนึ่งคนจะไปเต้นรำกับผู้ชายสองคนได้ไหมไม่ได้นะครับโอเคไหมฮะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเปรียบเทียบว่า แสดงว่านะครับทุก ความสัมพันธ์คู่ลำดับเนี่ยไม่ใช่ทุกทุกไม่ใช่ทุกอะไร ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะเป็นฟังก์ชันมันจะต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ไม่เกิดเหตุการณ์นี้นี่คือลักษณะ one to many นะฮะห้ามนะฮะ โอเคนะครับส่วน อาร์ สอง เป็นฟังก์ชันเพราะไม่มีลักษณะของ one to many โอเคนะครับ แต่มีลักษณะของ many to one ได้ไหมได้กลับกันนะจดหมายฉบับที่หนึ่งจดหมายฉบับที่สองใส่ตู้เดียวกันได้ไหมได้นะ นะครับผู้หญิงสองคนไปเต้นกับผู้ชายเต้นรำผู้ชายหนึ่งคนได้ไหมได้นะโอเคนะครับนะ เอาละครับต่อไปนะฮะบทนิยามฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ที่ลักษณะสองคู่ดับบันไดของ ความสัมพันธ์นั้นถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเท่ากันแล้วสมาชิกตัวหลังต้องไม่เท่ากันนะครับนะก็ไม่เกิดเหตุการณ์ต้องไม่เท่ากันก็คือไม่เกิดเหตุการณ์ one to many นั่นเองนะครับตัวอย่างฟังก์ชันเช่นอย่างนี้ถ้าถ้าพอดเป็นกราฟขึ้นมานะพิกัดฉากคือก็เป็นลักษณะของเส้นตรง เส้นตรงเนี่ยถ้าจาก นะ จุดบนแกน x แล้วลากขึ้นไปเนี่ยถ้าตัดจุดเดียวเนี่ยถือว่าเป็นฟังก์ชันแล้วนะโอเคนะครับเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นนะครับ นะเพราะว่าลาก ขนานแกน y หรือนะลากขนานแกน y นะ เป็นจุดตัดเดียวถือว่าเป็นฟังก์ชันนะครับความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชัน แล้วสมมติว่ากรณีตัวอย่างไม่เป็นฟังก์ชันคือนี่ไงจุดอะไรครับ จุดตัด นะ แกน x ลากขนานแกน y เกิดไปตัดเส้นกราฟสองจุดนั่นคือเกิดเหตุการณ์ one to many ใช่ไหมครับเกิด y หนึ่งและ y สองขึ้นมา นี่คือ x x ค่าหนึ่งไปตัดกับ y หนึ่งและ y สองนะครับเกิดลักษณะของ one to many ซึ่งเป็นไม่เป็นฟังก์ชันนะไม่เป็นฟังก์ชันสรุปคือนะทีนี้เอาละครับมาพูดถึงฟังก์ชัน exponential นะครับ นะ ฟังก์ชัน exponential นิยามเขาว่าอย่างไรนะครับบทนิยามเขาบอกว่านะ เป็นลักษณะของเซตคู่ลำดับนะ โดยที่นะคู่ลำดับเนี่ยนะเป็นสมาชิกของนะครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดจากนะ x เนี่ยนะเป็นจำนวนจริงใดๆเลยนะครับในขณะที่ y เนี่ยเป็นจำนวน จริงบวกนะจริงบวกนั่นคือ y เป็นค่าบวกเท่านั้น และ y ก็ a กำลัง x นะครับนะ y ก็ a กำลัง x โดยที่ฐานนะ a มากกว่าศูนย์แล้วไม่เป็นหนึ่งนะครับ ตัว x เป็นตัวแปรต้น และ y เป็นตัวแปรตามนะฮะ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดสมมติว่าฐานเป็นหนึ่งมันจะกลายเป็นฟังก์ชันคงที่นะ เป็นฟังก์ชันค่าคงที่นะครับ ครับหมายเหตุที่สองคือโดเมน นะโดเมนหรือค่า x เนี่ยจะเป็นจำนวนจริงนะแทน x ได้จำนวนจริงใดๆก็ได้นะ นี่รูปแบบของกราฟมันเป็นไงนะ นะครับก็จะเป็นในกรณีแยกเป็นสองกรณีกรณีที่ฐานมากกว่าหนึ่งกับกรณีที่ฐานน้อยกว่าหนึ่งนะครับนะ กรณีที่ฐานมากกว่าหนึ่งจะเป็นลักษณะของฟังก์ชันเพิ่มนะครับ กรณีที่ฐาน น้อยกว่าหนึ่งแต่มากกว่าศูนย์นะน้อยกว่าหนึ่งและมากกว่าศูนย์ด้วยนะครับ จะเป็นกรณีที่สองก็จะเป็นลักษณะของฟังก์ชันลดนะครับฟังก์ชันลด หมายความว่าอะไรนะฟังก์ชันเพิ่มเป็นยังไงหมายความว่าค่า x ถ้ามากขึ้นไปทางขวากราฟมันก็จะชันขึ้นนะฮะ ในกรณีฟังก์ชันลดคือไงถ้า x มากขึ้นไปทางขวาใช่ไหมครับทำไมครับกราฟมันจะลดลงนะแต่ไม่ตัดนะแต่ไม่ตัดมันจะไปขนานกับแกน x ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดก็เรียกฟังก์ชันลดนะครับนะ ตัวอย่างนะจงหาค่า x ทีนี้เป็นการแก้สมการนะฮะ จงหาค่า x จากแล้วก็ใช้กฎของเลขยกกำลังมาใช้นะอันนี้ฐานเหมือนกันแล้วมาเท่ากันใช่ไหมครับก็ทำไมล่ะฐานเหมือนกันเท่ากันก็จับเลขชี้กำลังนะ หรือตัวชี้กำลังมาเท่ากันนะจับตับตัวชี้กำลังมาเท่ากันนะครับนะ ฐานเหมือนเลขยกกำลังเท่ากันโดยที่ฐานเท่ากันนะครับก็จับเลขชี้ตัวชี้กำลังนะมันเท่ากันได้เลยนะ x ลบหกจะเข้าสี่นะครับ x จึงเท่ากับสี่บวกหกจึงได้ x เป็นสิบอันนี้ก็เป็นการตัวอย่างอย่างง่ายในการแก้ปัญหาฟังก์ชัน exponential อย่างง่ายที่สุดนะครับนะ นะตัวอย่างต่อต่อมานะครับ จงหาค่า x จาก สี่ เอ็กซ์ บวกสองเท่ากับสี่ยกกำลังแปดนะครับ สี่ เอ็กซ์ ยกยกกำลัง x บวกสองเท่ากับสี่ยกกำลังแปดหมายความว่า เลขยกกำลังสองชุดเนี่ยมันเท่ากันนะจึงจับอะไรครับ ตัวยกกำลังมาเท่ากันนะครับนะ จะได้ว่า x บวกสองเท่ากับแปดนะครับนะ จึงหาค่า x ออกมาได้ไหมได้นะครับนะเป็นการแก้ปัญหาแก้สมการ เลขยกกำลังหรือ exponential นะครับนะ อันนี้เป็นการแก้สมการ exponential อย่างง่ายนะครับ นี่ให้นักศึกษาทำหนังสือในหน้าหนึ่งห้าสามข้อหนึ่งทุกข้อข้อสองที่ข้อ สองจุดหนึ่งถึงสองจุดหก นะครับเรามาดูกันในแบบฝึกหัดนะ ก็ให้พอดกราฟนะพอดกราฟนะ y เท่ากับสี่ สี่กำลัง x ก็จะเป็นลักษณะฟังก์ชันเพิ่ม y เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ทั้งหมดยกกำลัง x ก็คือ y เท่ากับในวงเล็บหนึ่งส่วนสี่ยกกำลัง x ถูกต้องไหมมันก็มันก็จะเป็นฐานในกรณี หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งจึงเป็นฟังก์ชันลดโอเคนะครับในกรณี y เท่ากับห้ากำลัง x นะกราฟก็จะนะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มในกรณีที่ y เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับก็คือ นะ นะก็คืออะไรล่ะ เป็นฐานมันทำไมครับมากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งจึงเป็นฟังก์ชันลดนะครับนะ ถัดมานะครับจึงแก้สมการเลขชี้กำลังต่อไปนี้นะครับสองกำลัง x เท่ากับสามสิบสองนะครับในกรณีเนี้ยนะครับ เราต้องหาว่าเอ๊ะสามสิบสองเนี่ยมันคือ มันเกี่ยวข้องกับสองแน่ๆเพราะมันลงท้ายที่สองนะ ดังนั้นเนี่ยสามสิบสองเนี่ยทำไมครับ มันคืออะไรล่ะสองคูณด้วยสิบหก แล้วสิบหกคืออะไรล่ะสิบหกก็คือสองกำลังสี่ใช่ไหมครับจึงได้ นะสามสิบสองจึงเป็นสองกำลังห้านะฮะ จากกฎของเลขเลขกำลัง ดังนั้นในกรณีนี้ทำไมครับสองกำลัง x เท่ากับสองกำลังห้าคือ เลขยกกำลังสองชุดซ้ายขวามันเท่ากันโดยที่ฐานเท่ากันจึงจับตัวชี้กำลังมาเท่ากัน x เท่ากับห้า ครับ สองจุดสองอันนี้ก็ใกล้เคียงแนวข้อสอบตัวเลือกนะฮะสี่กำลัง x เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบหก สี่กำลัง x นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนสิบหกเนี่ยนะ ในในกรณีนี้ทำไงดีนะเนื่องจากสิบหกคือสี่คูณสี่คูณสี่ได้สิบหกใช่ไหมสี่คูณสี่ได้สิบหกก็คือสี่กำลังสองนะ ดังนั้นเนี่ยสี่กำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสี่กำลังสองนะเนื่องจากว่า ไปครับกำลัง มันเป็นเศษส่วนดังนั้นจะกลับมาเป็นให้เขาเรียกว่าอยู่ใต้ดินถ้าให้มันขึ้นมาบนดินนะ ให้ขึ้นมาบนดินมันจะติดลบนะจากกำลังที่สี่กำลังสองเป็นบวกกลายขึ้นมาบนดินจะเป็นสี่กำลังลบสองนะครับ ดังนั้นกรณีนี้ฐานมันเท่ากันแล้วเลขยกกำลังเท่ากันฐานเท่ากันจึงจับตัวชี้กำลังเท่ากัน x เท่ากับลบสองนะถัดมานะครับ สองจุดสาม สาม ยกกำลัง x บวกสองเท่ากับแปดสิบ แปดสิบเอ็ดนะฮะ นะทีนี้แปดบวกหนึ่งมันได้เก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้าอย่างนั้นเนี่ยแปดสิบเอ็ดเนี่ยหารด้วยสามลงตัวแน่นอนนะครับ นะมันก็คือเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดใช่ไหมนะแต่เนื่องจากว่าทางซ้ายมือเนี่ยฐานมันเป็นสามดังนั้นเนี่ยเราจะต้องแปลงจากแปด แปดเอ็ดเนี่ยให้เป็น อยู่ในรูปของสามยกกำลังอะไรนะฮะก็คือสามกำลังสี่นะครับนะ โดยที่ทางซ้ายมือยังคงเดิมสามยกกำลัง x บวกสองนะครับเมื่อจับเท่ากันก็คือเลขยกกำลังนะเข้าเงื่อนไขว่าเลขยกกำลังเท่าไหมครับมันเท่ากันนะก็จับตัวชี้กำลังมาเท่ากันก็คือ x บวกสองที่เป็นตัวชี้กำลังของทางทางซ้ายเท่ากับสี่นะครับจึงแก้สมการออกมาได้นะหา x ออกมานะครับนะ สองจุดสี่ นะครับเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง x ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็คล้ายๆข้อสอบตัวเลือกนะ เอ่อนะครับ ทีเนี้ยนะยี่สิบเจ็ดเนี่ยสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าเหมือนกันก็หารด้วยสามลงตัวนะฮะ ทีเนี้ย เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะมันดังนั้นเนี่ยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดมันไม่สามารถเป็น ไปครับ ให้อยู่ในรูปของเก้าได้เก้ากำลังสองไม่ได้เก้ากำลังสองมันแปดสิบเอ็ดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็ต้องแปลงทางซ้ายมือเนี่ยจากเก้าให้เป็นอะไรสามให้ได้นะนะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเนี่ยให้เกี่ยวข้องกับสามอ่าก็คือยี่สิบเจ็ดก็คือสามยกกำลังสามนะครับ ก็ส่วนไอ้ตัวซ้ายยังเท่าเดิมใช่ไหมแล้วก็แปลงอะไรเก้าคือสามกำลังสองนะเก้าคือสามกำลังสองนะเก้าคือสามกำลังสองทั้งหมดยังยกกำลังเท่ากำลังเท่าเดิม สอง x ลบหนึ่งใช่ไหมอ่า นะครับ ทีเนี้ยเรา ยังจับเท่ากันไม่ได้เพราะอะไรเพราะข้างในเนี้ยในวงเล็บมันเป็นสามกำลังสองแต่ส่วนทางขวามือมันเป็นสามเฉยๆใช่ไหมจึงต้องเอาอะไรครับเอากฎของเลข ยกกำลังมามาใช้คือถ้าเลขยกกำลังนี่นะ มันยกกำลังสองครั้งให้เอาอะไรเลยตัวชี้กำลังมาคูณกันได้เลยนะก็คือสองคูณสองได้สี่ใช่ไหมสองคูณลบสี่ได้ ไอ้ลบหนึ่งนะของสองคูณลบหนึ่งได้ลบสองนะ พอกระจายสองเข้าไปแล้วเนี่ยจึงทำให้นะทางซ้ายมือเหลือ ฐานเป็นสามนะขวามือก็ฐานเป็นสามเมื่อฐาน เลขยกกำลังฐานเท่ากันนะ และจับมันเท่ากันได้ก็แสดงว่าตัวชี้กำลังมันเท่ากันก็คือนะตัวชี้กำลัง สี่ x ลบสองทางซ้ายเท่ากับลบสามทางขวานะครับจึงหาแก้สมการออกมานะ น โดยย้ายลบสองเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หา x ออกมาได้นะครับ สองจุดห้า ก็เหมือนกันคล้ายๆแนวข้อสอบตัวเลือกนะครับ นะยี่สิบห้าทั้งหมดยกกำลัง x บวกสอง นะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งสองห้าทั้งหมดยกกำลัง x โอ้อันนี้นะคล้ายๆช้อยนะ เอ่อทีเนี้ยเราก็ต้องแปลงห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าให้เป็นห้ากำลังสองนะ มันก็คูณซ้อนเข้ากับหลักของกฎเลขยกกำลังเหมือนกันนะแล้วก็หนึ่งส่วนยี่สิบห้า เอ่อหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็คือห้ากำลังสามนะ มันก็เป็นลักษณะของหนึ่งส่วนห้ากำลังสาม นะครับ หรือเป็นเศษส่วนก็ต้องพอยกมาอีกให้มันอยู่บนดินนะอันนี้อยู่ใต้ดินให้ยกมันอยู่บนดินก็จะ ห้ากำลังลบสามติดลบไปนะฮะทั้งหมดยังยังยกกำลัง x เหมือนเดิมนะ ส่วนเอ่อข้างในวงเล็บเนี่ยห้ากำลังสองนะก็มาคูณกับอะไร ทั้งหมด x บวกสองนะครับจึงได้หรือเอาสองเนี่ยเข้าไปแจก จึงได้เป็นห้าทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็จะปลดสองมาไปแจกไปแล้วก็คือห้า สองกำลัง x บวกสี่นะครับเท่ากับ ในวงเล็บห้าลบสาม x อันนี้ต้องเอาลบสามคูณด้วยนะ เป็นลบสาม x นะฮะเนี่ยเป็นนี้ใช่ไหม เอาลบสามไปคูณ x ได้ลบสาม x ดังนั้นเนี่ยในบรรทัดเนี่ยมันก็เข้าเงื่อนไขว่าเลขยกกำลัง ซ้ายขวามันเท่ากันโดยที่ฐานเท่ากันก็จับเลขตัวชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย สอง x บวกสี่เท่ากับ นะลบสามใช่ไหมก็จับกันแล้วก็หาแก้เอาแก้สมการออกมานะครับนะก็ได้ค่า x ออกมานี่ก็เป็นการแก้นะฮะให้นักศึกษาลอกไปในสมุดด้วยนะครับ ไอ้ไอ้สองข้อนี้ใกล้เคียงแนวข้อสอบช้อยนะครับนะแต่ว่าตัวเลขอาจจะไม่ตรงก็ได้นะ ถัดมา สองจุดหก ครับนะสองยกกำลังทั้งหมด นะสามลบ x เท่ากับแปดนะยกกำลังทั้งหมด x บวกสองนะเนื่องจากแปดมันเกี่ยวข้องกับสองใช่ไหมล่ะใช่นะฮะจึงทำไงครับ เอ่อทางซ้ายเท่าเดิมทางขวาแปดก็คือสองกำลังสามนะทั้งหมดยัง x ยกกำลังแล้วก็ x บวกสองอันนี้เป็นยกกำลังซ้อนก็คือเอาสามนี้เข้าไปแจกกระจายนะฮะจึงได้เป็นถัดบรรทัดถัดมาจะมีสองกำลังสาม x ลบบวกหกใช่ไหมในขณะที่ทางซ้ายเท่าเดิมนะฮะทีนี้มันก็เข้าเงื่อนไขและเลขยกกำลังสองชุดเท่ากันนะจึงจับตัวชี้กำลังมาเท่ากันตัวชี้กำลังทางซ้ายคือสามลบ x ตัวชี้กำลังทางขวาคือ สาม x บวกหกนะปุ๊บจึงแก้สมการมาโดยให้ x เนี่ยให้อยู่ทางอะไรให้ได้ ทางซ้ายมือทางขวาเป็นค่าคงที่ใดๆนะครับนะจึงได้ x เท่ากับลบสามส่วนสี่นะครับ นะ ก็จบเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะครับ